กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ อี พี ที่สามหนึ่งสามนะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเนื้อหาเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ วันนี้มาสายหน่อยนะครับ พอดีว่าไม่ค่อยได้ของนะครับ ก็เอาของเก่าของใหม่มารวมกันนะครับ วันนี้ไปไม่ค่อยได้ของนะครับ ก็ชั่งใจอยู่นะครับ ว่าจะลงพระให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมหรือเปล่าวันนี้นะครับ ก็เอาค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ พี่วันนี้เอาค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ แบ่งปันเลยนะครับ นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ นะครับ เป็นเส้นลายมุ้งเลยนะครับ พี่นะครับ ดูนะครับที่จมูกนะครับ ดูตามผิวนะครับ เนี่ยเป็นเส้นลายมุ้งเลยนะครับ พี่นะครับ เป็นเส้นลายมุ้งเลยนะครับ นะครับ เก่าๆเลยนะครับ หลวงพ่อเงินตรงนี้เก่าๆเลยนะครับ พี่ดูนะครับ นี่ครับ นะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ สีผิววันนะนะครับ ก็โลหะเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับวันนะโลหะเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นรอยเดือยช่อนะครับ เป็นการแต่งรอยเดือยช่อนะครับ ดูนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ สองพัน บาทนะครับ พี่นะ สองพัน บาทนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ต่อมานะครับ องค์ต่อมาเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ รูปหล่อปั๊มนะครับ องค์นี้เป็นของหลวงพ่อน้อยวัดคงคารามนะครับ นี่นะครับ หรือวัดบางคลานใต้นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นรูปหล่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มอุดกิ่งนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดคงคารามนะครับ พี่สวยๆเลยนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ พี่นะ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับพี่นะครับ เป็นหลวงพ่อน้อยวัดคงคารามนะครับ นี่นะครับ เป็น นี่นะครับอุดกิ่งนะครับเป็น รูปหล่อปั๊มเนื้อทองเหลืองอุดกิ่งนะครับ นี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี นะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญ พระปฏิมากรนะครับวัดมงคลบพิตรนะครับศรีอยุธยานะครับ เป็นเหรียญด้านข้างเป็นข้างกระบอกนะครับเป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับพี่นะเป็นเหรียญอายุเก่านะครับ นะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญปฏิมากรนะครับ นะครับองค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นพระ นางพญาเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์สังคตินะครับพี่นะครับ นางพญาเนื้อดินพิมพ์สังคตินะครับสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับนางพญาเนื้อดินสังคตินะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์คมชัดลึกเลยนะครับพี่นะครับดูนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับนางพญาสังคตินะครับ สวยๆเลยนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นพระ นางพญานะครับ นี่ครับเดี๋ยวนะ นะครับองค์นี้เป็นพระ นางพญานะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับนี่ นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับพี่นะติดต่อได้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับลืมชื่อวัดแล้วนะพี่องค์นี้ออกอยู่กรุงเทพนะพี่นะ เนี่ยออกที่กรุงเทพนะครับเนี่ยนางพญาองค์นี้นะครับ ลืมชื่อวัดแล้วนะองค์นี้นะนี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ครับต่อมาองค์นี้นะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับองค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับวันนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับหลวงปู่บุญนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับพี่ นะครับขอ หนึ่งพัน บาทนะครับวันนี้นะครับ นะครับแบ่งปันนะครับพี่ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับพี่ นะครับได้เหรียญหลวงพ่อผางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ที่ระลึกงานกฐินบริษัท บริษัท เนี่ย บริษัทคนจีนนะครับพี่นะ นี่นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับปีสองสองนะครับพี่นะปีสองสองนะครับ นี่ครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อผางปีสองสองนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ เหรียญพระก้าวหน้านะครับหรือเหรียญเศรษฐีนวโกตินะครับพี่นะ นี่นะครับ หลวงพ่อหรือว่าพระอาจารย์สุริยันนะครับ นี่นะครับพระอาจารย์สุริยันนะครับอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับพี่นะ นี่นะครับ มีพี่ๆท่านไหนรู้จักไหมครับสายอีสานนะครับพระเครื่ององค์นี้นะครับ นี่ครับเหรียญหนาๆเลยนะครับพระอาจารย์สุริยันนะครับพี่นะครับเหรียญนี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับพระอาจารย์สุริยันนะครับ ต่อมาหลวงพ่อมุ้ยนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับพี่ปีหนึ่งสองนะครับ นี่ครับพี่นะเป็นเหรียญกระไหลทองปีหนึ่งสองหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ เหรียญนี้ได้มาใหม่นะครับเดิมๆเลยครับพี่ดูนะครับนี่ นะครับเหรียญเดิมๆคมๆเลยครับได้มาวันนี้เลยนะพี่นะเนี่ย เนี่ยพี่นะสวยๆเลยพี่ดูเนี่ยกระหนกคมๆชัดๆเลยพี่นะ เนี่ยได้มาแบบนี้แล้วก็มาแบ่ง เอฟ ซี แบบนี้เลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ได้มายังไงไปอย่างนั้นเลยนะครับไม่มีการตกแต่งนะครับพี่นะ นี่ครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปีหนึ่งสองนะครับเนี่ยหูเจาะเป็นปิ้นๆธรรมชาตินะครับ นี่ครับพี่นะสวยๆเลยครับพี่ดูนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อมุ้ยเอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพี่นะ ต่อมาองค์นี้ได้เป็นหลวงพ่อปานมาด้วยนะครับวันนี้ได้หลวงพ่อปานนะครับเป็น หลวงพ่อปานทรงเม่นนะครับนี่เป็นหลวงพ่อปานทรงเม่นนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับเนื้อดินสวยๆเลยนะครับนี่อุดผงนะครับ หลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับนี่สวยๆเลยครับพี่ดูนะครับ นะครับเปิดไว้พันสองนะครับพ่อปานขี่เม่นนะครับผงเดิมๆยังอยู่นะครับ เนี่ยผงอุดเดิมๆยังอยู่นะครับสวยนะครับพิมพ์ฟอร์มชัดดีนะครับพี่นะ พ่อปานขี่เม่นนะครับวันนี้ได้มานะครับ แล้วก็ได้เหรียญพระแท่นนะครับได้เหรียญพระแท่นมาด้วยนะครับนี่ นะครับเหรียญพระแท่นข้างเลื่อยนะครับพี่นะสวยๆเลยครับ นี่ครับพี่นะนี่เหรียญพระแท่นเนี่ยเป็นข้างเลื่อยนะครับเป็นเหรียญสองสี่กว่านะครับ นี่ครับเหรียญสวยๆคมๆเลยครับพี่ดูนะครับเป็นกระไหลทองนะครับ นะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่ครับ เหรียญสวยนะครับเป็นเหรียญปีสองสี่กว่านะครับเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ ครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับนี่นะครับ แล้วก็เป็นข้างเลื่อยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยใบเลื่อยรอยเลื่อยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับนี่นะครับ ด้านหลังเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ คมๆเลยนะครับ เนี่ยได้มาวันนี้เลยนะครับ เนี่ยสวยๆเลยนะครับ ได้มาเมื่อเช้านี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ พี่นะนี่เหรียญพระแท่นนะครับ คมๆเลยนะครับ เปิดไว้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับกระไหลทองยังสวยอยู่นะครับ พี่นะครับ เปิดไว้ก่อนนะครับ สนใจก็ต่อรองได้นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ดูนะครับ นี่สวยๆนะครับ ดูยันนะครับ เป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยยันเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ คมๆเลยนะครับ พี่ดูนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เป็นเหรียญสองสี่กว่านะครับ พี่นะ รุ่นแรกเลยนะครับ พี่นะครับ เปิดไว้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ พี่นะนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ เหรียญหลวงพ่อจงนะครับ เป็นข้างเลื่อยนะครับสองสี่กว่านะครับ เป็นเหรียญสองสี่กว่านะครับ นี่สองสี่แปดแปดห้านะครับ ดูนะครับวันนะโลหะทองแดงเก่าๆดูนะครับ หูเจาะปิ้นๆแบบนี้เลยครับ พี่ดูนะนี่หูเจาะปิ้นๆนี้เลยเนี่ยเหรียญเป็นข้างเลื่อยนะเนี่ยเป็นรอยเลื่อยนะครับ เนี่ยเป็นรอยเลื่อยนะครับ พี่นะสวยๆเลยครับ นี่เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ พี่นะเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับเอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาหลวงปู่ทวดนะครับ พี่นะหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้ เนื้อว่านเก่าๆเลยครับพี่นะเนื้อว่านเก่าๆนะครับโรยผงแร่ด้วยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เปิดไว้หนึ่งพันบาทนะครับเปิดไว้หนึ่งพันนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ ปีหกศูนย์นะครับ ออกวัดบางคลานนะครับ รุ่นสร้างเขื่อนปีหกศูนย์นะครับ เนื้อเงินนะครับ น้ำหนักน่าจะประมาณสามบาทสี่บาทนะครับ หนักมากเลยนะครับ ดูนะครับ หนาปึกเลยนะพี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเทียบกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นแรกให้ดูนะครับนะครับ เนื้อเงินหนามากเลยนะครับ พี่นะ เนื้อเงินตรงนี้หนามากเลยครับ ดูนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เปิดไว้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ น้ำหนักหนักมากเลยครับพี่นะ นี่หลวงพ่อเงินนะครับ ต่อมานะครับ พี่อันนี้เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเออสมเด็จหลวงพ่ออะไรนะลืมชื่อหลวงพ่อสงวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะ เนี่ยสมเด็จมหาเสน่ห์นะพี่นะเนี่ยเป็นสมเด็จมหาเสน่ห์นะครับรูปเป็นรูปติดหลวงพ่ออะไรจำไม่ได้ละหลวงพ่อหลวงพ่อสงวนหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อสงวนนะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่เนี่ยสวยๆเลยครับ ได้มาวันนี้เลยนะครับ เนี่ยเจ้าของบอกว่าเนี่ย สมเด็จองค์นี้เนี่ย เมตตามากเลยนะครับเมตตามากครับ เนี่ยลองต้องไปศึกษาข้อมูลนิดนึงนะครับพี่นะครับลองดูนะครับองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับลืมชื่อนะพี่ หลวงพ่อสงวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับ นี่รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยรุ่นแรกเลยนะครับพี่นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะรูปหล่อปั๊มก้นมีจานด้วยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่นะรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับก้นมีรอยจานด้วยนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับก้นมีรอยจานด้วยนะครับพี่นะสวยๆนะครับเป็นรอยปาดวงเดือนสวยๆเลยนะครับ นี่ครับก้นมีจานหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับเป็น กุคูสลอดนะครับเป็น เนื้อผงกุคูสลอดนะครับหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานเลยนะครับพี่นะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานเลยนะครับ นะครับบรรจุกุคูสลอดไว้นะครับพี่นะนี่นะครับสวยๆเลยครับหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับ เป็นพระลงกุนะครับพี่นะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้นะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้ออันปาก้านะครับพี่นะเป็นเนื้ออันปาก้าสวยๆเลยนะครับพี่นะดูนะครับ เป็นเนื้ออันปาก้าสวยๆเลยนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับต่อมาองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับพี่นะเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับอันนี้ได้มาวันนี้เลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะเก่าๆเลยครับได้มาวันนี้เลยครับดูนะครับ นี่นะครับสมเด็จจิตรลดานะครับพี่นะสมเด็จจิตรลดานะครับ นี่นะครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับได้เหรียญหลวงพ่อแดงมาด้วยนะครับวันนี้นะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่ครับได้มาวันนี้เลยนะครับ นี่ครับพี่นะเหรียญสวยเลยนะครับ นี่ครับเหรียญพระครูยาน วิราชนะครับแดงนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่ สวยๆนะครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับได้มาวันนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระ ลพบุรีหูยานนะครับพี่นะองค์นี้เนื้อชินจะเก่ามากนะครับจะระเบิดเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับเนื้อชินเก่ามากเลยนะครับพี่นะลพบุรีหูยานนะครับพี่นะครับ นี่ครับดูนะครับนี่ ชินตะกั่วเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ นะครับลพบุรีหูยานนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับนี่นะครับ เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะลพบุรีหูยานนะครับ ต่อมานะครับพระล่วงนะครับพระล่วงเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับพระล่วงเนื้อชินสนิมแดงนะครับ สวยๆนะครับพระล่วงรางปืนนะครับพี่นะพระล่วงรางปืนดูนะครับ นี่ครับขึ้นคาบไข่แบบนี้เลยนะครับพี่นะไข่โลหะไข่สนิมขึ้นเลยนะครับ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนื้อชินรุ่นนี้นะครับจะ ขึ้นคาบไข่แบบนี้นะครับแล้วก็ ดูได้ทั้งท่ากระดานนะครับท่ากระดานเนื้อชินตะกั่วนมนะครับเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับเนื้อชินนะครับสนิมแดงนะครับ พระล่วงรางปืนนะครับพี่นะครับ ศรีสัชนาลัยนะครับ นี่นะครับสุโขทัยนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับ สมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับยันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับสมเด็จหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะ ต่อมาองค์นี้ก็เป็นสมเด็จโพย้อยหลวงพ่อกวยนะครับเป็นยุคต้นเลยนะครับ ก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับจัดสร้างนะครับองค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จโพย้อยนะครับพี่นะหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับ นี่ครับสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับพี่นะสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับ นี่เก่าๆเลยพี่ดูนะครับดูคราบแช่น้ำมนต์เก่าๆเลยนะครับ นี่ สมเด็จแช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะนะครับปกโพนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับเนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญ พระอุปัชฌาย์เนยนะครับเหรียญพระอุปัชฌาย์เนยนะครับ อยู่วัดผาสุกกมอะไรนะ วัดผา สุกม มณีจักรนะครับพี่นะ อยู่ปากเกร็ดนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นเหรียญจังหวัดนนทบุรีนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนยนะครับเหรียญหลวงพ่อเนยเนื้อเงินนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ น้ำหนักประมาณ หนึ่งบาทสองบาทประมาณนี้นะครับพี่นะหนักอยู่นะ นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนยนะครับ อยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับพี่นะ นะครับสวยๆเลยนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับสมเด็จไกเซอร์นะครับองค์นี้ นะครับเป็นของหลวงปู่หมุนแล้วก็หลวงปู่สวงนะครับจัดสร้างนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จสายกสิณไฟนะครับหลวงปู่สวงนะครับ นี่ครับพี่นะสมเด็จสายกสิณไฟเลยนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะครับหลวงปู่สวงนะครับพี่นะ หลวงปู่หมุนปลุกเสกด้วยนะครับนี่นะครับ หลวงปู่สวงนะครับนี่สมเด็จสายกสิณไฟเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญกองพันลำปางสองนะครับพี่นะ เป็นเหรียญกองพันลำปางสองนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญกองพันลำปางสองนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเหรียญกองพันลำปางหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับด้านหลังนี่ครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญกองพันลำปางรุ่นสองนะครับนี่ครับปีสามหกนะครับ เปิดไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับพี่นะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ รุ่นรักษาดินแดนไทยนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับมีโค้ดนะครับพี่นะ นี่ครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเปิดไว้ที่เก้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ ต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนนะครับ สวยๆเลยนะครับผิวประหลอดเลยนะพี่นะดูนะครับนี่ผิวสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพี่นะเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับปีสามหกนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับมีโค้ดนะครับ นี่ครับเหรียญต่อโค้ดตัวนะนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะนี่ครับสวยๆเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นี่ครับ ปีสามหกนะครับพี่นะ นี่ครับ เหรียญเมตตามหานิยมนะครับ สวยๆเลยนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นะครับ ต่อมารายการนี้นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ ของคลิปนี้นะครับ เป็นมีดนะครับ มีดหมอนะครับ เป็นมีดหมอชาตรีนะครับ นี่ครับ วัดท่าซุงนะครับ ปีสามห้านะครับ นี่ครับ มีดหมอนะครับ นี่นะสวยๆเลยนะครับ มีดหมอชาตรีนะครับ ครับ เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ พี่นะ เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่นะครับ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ